สวัสดีครับสมาชิกชาวครอบครัวภูพานเฮ วันนี้เรามีสิ่งดีๆจะมานำเสนอนั่นก็คือ ต้นภูพานเฮในถุง Big Bag Size Jumbo ด้วยคุณสมบัติของไม้มงคล ไม้ฟอกอากาศ ให้ออกซิเจนสูง กันยุง สวยงาม ใบด้านบนมีลักษณะเป็นห้าแฉก เป็นไม้มงคลประจำบ้าน พร้อมที่จะได้รับการปลูกตามโครงการ ตามหมู่บ้านจัดสรร วัดไร้ยุง รีสอร์ทไร้ยุง โรงแรมไร้ยุง ประโยชน์ครบจบในต้นเดียว โดยท่านจะได้รับประโยชน์จากต้นภูพานเฮนั่นก็คือ ฟอร์มต้นสวยงามใบแตกกิ่งก้านสีเขียวชอุ่ม และไม่ได้มีต้นเดียว โดยจะมีฉัตรลูก ฉัตรหลาน ฉัตรเหลน ฟอร์มต้นสวยงามเป็นพุ่ม ผลของภูพานเฮทานอร่อยรสชาติเหมือนเกาลัด โดยจะมีสีเหลือง สีเขียว สีแดง สีโอรส หลายเฉดสีตามอายุช่วง เพราะฉะนั้นต้นภูพานเฮของท่านจะมีสีสันสวยงามประดับบ้านได้ ปลูกภูพานเฮ ปลูกหน้าบ้าน ปลูกสวยงาม ปลูกเป็นไม้ประดับ ปลูกเป็นไม้มงคล กินได้ทั้งยอดและผล มีโปรตีนสูง มีคุณค่าทางอาหารครบ มีอายุมากถึง เจ็ดสิบห้า ปี ภูพานเฮ ไม้มงคล ไม้ตกแต่งบ้าน ต้องมีติดบ้านทุกท่านครับ บริการจัดส่งถึงหน้าบ้านทั่วประเทศไทย ทุกระดับประทับใจ